ตัว master เรือใบบัวครับ จอดทิ้งไว้นาข้าว ตรงที่ผลิตออกมาแล้วครับส่วนฝา อยู่ในอาคารก็เป็น ตัวไม้พิมพ์ท้อง ท้องยังอยู่ตรงนี้ ที่เทออกมาแล้ว ใช้ได้ครับ ท้องทุ่งนาข้าว ตัว master นี่ เป็น master เรือโอเคหรือเรือเวคานี่แหละครับ ยังห่ออยู่เลยกะจะทำเป็นเรือยนต์ซะมั้ง ไม่มีใคร